รัฐมนตรีประจำสำนักนายกลงพื้นที่คุ้มแม่ย่าจังหวัดพิษณุโลกครับเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยย้ำรัฐบาลไม่ทิ้งประชาชนเร่งช่วยเหลือต่อเนื่องกดหัวใจและไปฟังกันต่อครับนายสันติปิยทัตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกมีการให้กำลังใจประชาชนที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวคุ้มแม่ย่าซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงริมแม่น้ำยมครับพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจากนั้นรัฐมนตรีและคณะได้ลงเรือไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมและไม่ได้อพยพออกมาครับการลงเรือไปครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้การช่วยเหลือให้ทั่วถึงทุกครัวเรือนพร้อมมีการสอบถามปัญหาความเป็นอยู่รับฟังข้อเสนอจากชาวบ้านโดยตรงครับคุณสันติได้ย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนในสถานการณ์วิกฤตและจะเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนผ่านพ้นสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ไปได้ด้วยกันและยืนยันว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังครับกดหัวใจให้หน่อยฮะ